ขอต้อนรับสู่หมอภทร Podcast Talk ความรู้สุขภาพลึกและฟรีมีที่นี่
สวัสดีค่ะ มีหลายคนเลยนะคะที่สนใจดูแลสุขภาพด้วยการกิน low carb แต่พอไปตรวจเลือดนี่สิคะเจาะไขมันมา เอ๊ะเกาหัวเลย
ครับผม
ว่าทำไมค่าบางตัวมันดู แปลกๆ วันนี้เราเลยจะมาคุยกันเจาะลึกดูข้อมูลที่ได้มานี่แหละค่ะ เพื่อทำความเข้าใจเจ้าค่า Remnant คอเลสเตอรอลหรือ Remnant CL กับ Non HDL คอเลสเตอรอลกันค่ะ
ใช่เลยครับ
ว่ามันคืออะไรบอกอะไรเกี่ยวกับร่างกายเราบ้างนะคะ
ครับ เราจะมาดูกันว่าตัวเลขพวกเนี้ยมันสะท้อนภาพพลังงานสารอาหารในตัวเราอย่างไง โดยเฉพาะคนที่กิน low carb อยู่เนาะจะได้รู้ว่าค่าแบบไหนถึงจะดี
ค่ะ
และถ้ามันไม่เป็นอย่างที่คิดเนี่ย เอ๊ะ ควรจะมองหาตรงไหนปรับแก้ยังไงดี
เยี่ยมเลยค่ะ งั้นเริ่มที่พื้นฐานก่อนเลย ตัว TG หรือ Triglyceride ที่เห็นบ่อยๆ ในผลเลือดนะคะ จริง ๆ มันคืออะไรแล้ว Remnant CL ที่เราจะคุยกันเนี่ย มันเกี่ยวกันยังไงคะ
ตัว TG triglyceride เนี่ยถ้าให้เห็นภาพง่ายๆนะครับ มันก็เหมือนแพ็กเกจพลังงาน ที่ตับสร้างขึ้นมา แล้วก็ส่งไปกับเลือดให้เซลล์ต่างๆ เอาไปใช้
อ๋อ ค่ะ
ส่วน Remnant CL เนี่ยก็คือเจ้าแพ็กเกจพลังงานนี่แหละครับ ที่มันยัง เหลือค้างอยู่ในเลือด อาจจะเพราะส่งไปไม่ถึงที่หมาย หรือเซลล์ยังไม่พร้อมรับไปใช้
อือหือ
พูดง่ายๆก็คือพลังงานที่มันยังลอยๆ อยู่ในระบบรอการจัดการนะครับ
อ๋อ เป็นพลังงานที่ยังค้างอยู่รอจัดการนี่เอง แล้วทีนี้มันมีอีกค่าคือ non HDL ซึ่งบางทีก็พูดเชื่อมกับ ApoB อันนี้มันต่างจาก Remnant CL ยังไง แล้วเราควรจะโฟกัสตัวไหนก่อนดีคะ
เป็นคำถามที่ดีครับ คือตัว Remnant CL เนี่ยมันจะเน้นไปที่ปริมาณพลังงานเลย พลังงานจาก TG ที่เหลือค้างอยู่บนอนุภาคไขมัน
ค่ะ
ส่วน non HDL มันเหมือนการนับจำนวนอนุภาคมากกว่า หรือเรียกว่ายานพาหนะก็ได้ ที่ขนส่งไขมันในเลือดเรา ซึ่งไอยานพวกเนี้ยส่วนใหญ่มันจะมีโปรตีนชื่อ apolipoprotein B หรือ ApoB เป็นแกนหลัก
อ๋อ
non HDL ก็เลยเหมือนเป็นตัวแทนคร่าวๆ ของจำนวนอนุภาคไขมันพวกนี้ครับ เวลาเราดูผลเลือดเนี่ย เราก็มักจะมองที่ Remnant CL ก่อน
ค่ะ ดูพลังงานก่อน
ใช่ครับ เพื่อดูว่าสมดุลพลังงานในร่างกายเราเป็นยังไง มีพลังงานเหลือค้างเยอะไปไหม พอเข้าใจเรื่องพลังงานแล้ว ค่อยไปดูที่ non HDL เพื่อประเมินเรื่องจำนวนอนุภาค หรืออาจจะมองในแง่ สารอาหารที่เป็นโครงสร้างของอนุภาคได้ครับ
เข้าใจภาพชัดขึ้นเยอะเลยค่ะ คือดูพลังงานก่อน แล้วค่อยดูจำนวนยานพาหนะ งั้นค่าที่เหมาะสมราคาของทั้งสองตัวนี้ ควรเป็นประมาณเท่าไหร่ แล้วถ้ามันสูงหรือมันต่ำไป มันบอกใบ้อะไรเราได้บ้างคะ
สำหรับ Remnant CL นะครับ ค่าที่ดูดีเลย ควรจะอยู่แถวๆ10 หรืออยู่ในช่วง 5-15 ก็ได้ครับ
5-15
ใช่ครับ ถ้ามันต่ำมากๆแบบใกล้ศูนย์หรือติดลบไปเลยเนี่ย อาจจะแปลว่าพลังงานในระบบเราน้อยไปหน่อย
อือหือ
แต่ถ้าสูง สูงเกิน 20 โดยเฉพาะในคนที่กิน low carb อยู่แล้วนะ สาเหตุยอดฮิตเลย มักจะมาจากการกินไขมันอิ่มตัวสายยาวหรือ C16
46
ครับ ที่มาจากเนื้อแดงของสัตว์บกใหญ่ ๆ นะครับ กินเยอะเกินไป
อ๋อ พวกเนื้อวัวเนื้อหมู
ประมาณนั้นครับ ส่วน non HDL หรือ ApoB ค่าที่เหมาะสมมักจะอยู่ราวๆ 15 หรือช่วง
ค่ะ
10-20 ทีนี้มันจะซับซ้อนนิดหนึ่ง คือถ้าค่ามันต่ำมากๆนะครับ ต่ำใกล้ๆศูนย์เนี่ย อาจจะแปลว่ากินเนื้อแดงสัตว์ใหญ่ที่มีไขมัน C16 สูงๆน่ะเยอะเกินไป จนไปกระทบการสร้างอนุภาคบางอย่างในร่างกาย
อ้าว ต่ำไปกลับไม่ดีเหรอคะ นึกว่ายิ่งต่ำยิ่งดี
ในกรณีนี้อาจจะแปลว่ากินเนื้อแดงเยอะไปครับ แต่ในทางกลับกันนะ ถ้าค่ามันสูง
ค่ะ
สูงเกิน 30 ขึ้นไปเนี่ย ส่วนใหญ่จะหมายถึงว่าเรากินโปรตีนโดยรวมน้อยเกินไป
อ้าว สูงไปกลายเป็นกินโปรตีนน้อย
ใช่ครับ ร่างกายเลยอาจจะต้องสร้างอนุภาคขนส่งออกมาเยอะขึ้น เพื่อพยายามกระจายพลังงานที่มีอยู่นะครับ
โห ตรง non HDL นี้น่าสนใจมากเลยค่ะ คือต่ำไปอาจจะเพราะกินเนื้อแดงมากไป แต่สูงไปกลับกลายเป็นกินโปรตีนน้อยไป ดูเหมือนต้องดูบริบทอื่น ๆ ประกอบด้วยเยอะเลยนะคะ
ใช่ครับ ต้องดูภาพรวม
ทีนี้กลับมาที่ Remnant CL สูงในคนกินโลคาร์บนอกจากเรื่องเนื้อแดง C16 แล้วเนี่ย มีสาเหตุอื่นอีกไหมคะ
มีครับ นอกจากไขมัน C16 จากเนื้อแดงสัตว์ใหญ่ในปริมาณมาก ๆ แล้วเนี่ย ก็ยังมีเรื่องของคาร์โบไฮเดรตแฝง
คาร์บแฝง
แบบ เอ๊ะ จะเผาผลาญไขมันหรือน้ำตาลก่อนดีนะ
อืม
เกิดเป็นภาวะเหมือนรถติดในระบบเผาผลาญขึ้นมาได้เหมือนกัน
ฟังดูมีหลายปัจจัยเลยนะคะ ทั้งอาหารทั้งกระบวนการในร่างกาย แล้วถ้าสมมติเราเช็คแล้วพบว่าค่า Remnant CL หรือ Non HDL เนี่ย มันไม่ค่อยสวย เราควรจะเริ่มปรับตรงไหนดีคะ
ถ้า Remnant CL สูง และสงสัยเรื่องเนื้อแดง 46 เป็นหลักนะครับ ก็ลองลดดู ลดความถี่ ลดปริมาณลง อาจจะสลับไปทานโปรตีนจากสัตว์ปีก ไก่ เป็ด
ค่ะ
สัตว์น้ำ กุ้งหอยปูปลาพวกเนี้ยจะมีไขมัน 48 หรือ stearic acid ที่ดูเหมือนจะส่งผลกระทบตรงนี้น้อยกว่า 46 นะครับ
อ๋อ 48 ดีกว่า
ในแง่นี้ดูเหมือนจะดีกว่าครับ หรือจะเพิ่มไข่ เครื่องใน หรือโปรตีนพืชหมักอย่างเทมเป้ นัตโตะก็เป็นทางเลือกที่ดี แต่ก็มีข้อสังเกตเหมือนกันนะครับ ว่าบางคนอาจจะทนทานกับเนื้อแดงได้ดีกว่าคนอื่น
อืม
อาจจะเกี่ยวกับพื้นฐานร่างกายเดิมที่บางทีเขาเรียกว่าสายเนื้อ หรือสายแป้งอะครับ
อ๋อ มีเรื่อง body type ด้วย
ครับ อาจจะตอบสนองต่างกัน ส่วน non HDL ก็ปรับตามที่แปลผลไปเมื่อกี้ครับ ถ้าต่ำเพราะเนื้อแดงเยอะไป ก็ลองลดเนื้อแดง เพิ่มโปรตีนชนิดอื่น แต่ถ้าสูงเพราะโปรตีนรวมน้อยไป อันนี้ก็ต้องหันมาเน้นกินโปรตีนให้เพียงพอให้หลากหลายขึ้นครับ
ชัดเจนเลยค่ะ สรุปง่ายๆก็คือ Remnant CL เหมือนดูพลังงานที่เหลือค้างในเลือดเราเนาะ
ครับผม
ส่วน Non HDL เหมือนดูจำนวนยานพาหนะ หรือสะท้อนภาพรวมสารอาหาร โดยเฉพาะโปรตีน การเข้าใจสองค่านี้ก็น่าจะช่วยให้คนที่กิน low carb หรือใครก็ตามที่สนใจสุขภาพ สามารถปรับการกิน โดยเฉพาะชนิดและปริมาณไขมันกับโปรตีน ให้เหมาะกับตัวเองได้มากขึ้นนะคะ
ถูกต้องเลยครับ และข้อมูลที่เราคุยกันวันนี้เนี่ย มันก็มีประเด็นที่น่าสนใจชวนให้คิดต่อนะครับ คือเรื่องที่ว่าร่างกายแต่ละคนเนี่ยอาจจะตอบสนองต่ออาหารชนิดเดียวกันไม่เหมือนกันเลย
ค่ะ
อย่างเรื่องสายเนื้อสายแป้งที่อาจจะจัดการกับไขมัน C16 ได้ต่างกันนะครับ มันทำให้เราอดสงสัยไม่ได้ว่า หรือจริง ๆ แล้วปัจจัยเฉพาะบุคคลมาก ๆ อย่างเช่น พันธุกรรม อาจจะมีบทบาทต่อการจัดการไขมันและโปรตีนในร่างกายของเรามากกว่าที่เราเคยเข้าใจกันหรือเปล่า
น่าคิดมากเลยค่ะ
ครับ เป็นคำถามที่น่าจะมีการศึกษาหาคำตอบกันต่อไปในอนาคตครับ